สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้จะพามาเปิดบ้านก่อน renovate กันทุกคนนี่นะคะ จะเห็นว่าโซนด้านหลังตรงนี้นะ จะเป็นที่จอดรถเดิมนะคะโซนขวามือก็จะเป็นโซนเล็กๆนะคะ สามารถปลูกต้นไม้ได้ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรานะคะจะมีการ renovate ใหม่ทั้งหลังด้านหน้าเราจะเป็นโซนห้องรับแขกแล้วด้านขวามือจะเป็นห้องพระนะคะบ้านหลังนี้ขายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาให้ดูนะคะว่าก่อน renovate จะเป็นยังไงหลัง renovate จะเป็นยังไงนะคะ อ่าอันนี้ขายแล้ว แล้วทำไมถึงเป็นสภาพนี้ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วหลังที่ซื้อของเรานะคะ หลังต่อจากหลังนี้นะคะ แล้วแล้วนะคะ คือต้องการ ซื้อเพิ่มเพราะว่าต้องการขยายพื้นที่บ้านเนาะก็ฉะนั้นนะคะ เราก็ซื้อให้ลูกค้าลูกค้าก็ผ่อนตรงกับเรานะคะ เราก็ทำการซื้อเสร็จแล้วก็ renovate ใหม่เสร็จสรรพนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าก็ผ่อนตรงกับเราได้เลยนะคะ ลูกค้าเคยซื้อหลังต่อจากห้องนี้แล้วต่อจากหลังนี้แล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าเออลูกค้านะคะ มีคุณสมบัติที่สามารถผ่อนกับเราได้ตรงนะคะ แล้วก็ลูกค้าเป็นคนดี ผ่อนตรงสม่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรใดก็โทรมาแจ้งก่อนแต่ รายนี้ก็ผ่อนตรงนะคะ ผ่อนตรงแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับเราด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ใจดีนะคะ ที่จะลงทุนให้ก่อนและลูกค้าก็ผ่อนตรงกับเราได้เลยนะคะ ถ้าเครดิตโอเค หรือว่าลูกค้าเคลียร์ ภาระต่างๆแล้วนะคะ สามารถดันเคสเข้าธนาคารได้เลยนะคะ เราสามารถยื่นธนาคารให้ลูกค้า ได้นะ หรือว่าลูกค้าจะผ่อนกับเรายาวๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะหลังนี้นะ หลังนี้ขายแล้ว เดี๋ยวมาดูว่า ก่อนทำนะ ก่อนทำจะมาดูเลยดิบๆแบบนี้ค่ะอ่ามาดูกันนะมันๆเลยนะตอนนี้ นี่ด้านหน้านะคะ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะ นี่ จะเป็นพื้นตั้งแต่เริ่มโครงการเลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นซีเมนต์ธรรมดาไม่ได้ปูกระเบื้องนะ แล้วตรงนี้เราจะทำเป็นห้องรับแขกนะคะ ฝั่งขวามือตรงนู้นนะคะ มาดูกันตั้งแต่ตั้งแต่หน้าบ้านเนาะ อ่ะ มาดูกันด้านนี้ค่ะทุกคน นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ จะเป็น ทาวน์เฮาส์หนึ่งชั้นนะคะ หลังนี้นะ ที่ว่าลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ ต้องการซื้อเพิ่มก็คือหลังนี้เราลงทุนให้แล้วก็ renovate ให้หมดนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซน ที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถลูกค้าจะไม่เอานะ เพราะต้องการ ปูกระเบื้องและก็ทำเป็นห้องโถงโล่งๆเลยนะคะ ส่วนขวามือจะเป็นห้องพระค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะ ระบบน้ำระบบไฟทำให้ใหม่หมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าอันนี้มาดูมิเตอร์น้ำเลยมิเตอร์น้ำใหม่ๆเลยนะคะ เห็นไหม อันนี้นะ อันนี้นะลงให้ใหม่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าความใหม่เอี่ยม เพราะว่าฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ของเดิมนะคะ ก็คือรื้อทำใหม่หมดนะคะ ไปประปาก็ต้องเดินใหม่นะคะ ระบบไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าก็ต้องทำให้ใหม่หมดแล้วนะคะทำให้ใหม่หมดนะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมของเขานะนะคะ พื้นจะเป็นประมาณนี้นะคะ พื้นซีเมนต์ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นยังไงคะเป็นดินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะก่อนะคะ ก่อเพิ่มเป็นห้องพักค่ะ มาดูด้านด้านในต่อไปเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านในของเดิมๆของเขานะคะ จะมีการปูกระเบื้องนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ค่ะนิดเดียวนะคะ แล้วก็ปูเข้ามาด้านในนะ จะเห็นว่ากระเบื้องแบบนี้นะจำไว้นะทำไมต้องจำรู้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะ รื้อทำใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เราจะรื้อทำใหม่ โดยที่ว่ากระเบื้องเดิมเราก็จะเลาะออกนะคะปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะคะฝ้าเพดานฝ้าเพดานก็เลาะออกทำใหม่หมดนะคะ และก็ หลังคานะ ส่วนด้านหลังยังไม่ได้ทำเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำหลังคามุงหลังคาให้ใหม่ด้านหน้าที่เป็นโซนที่ปลูกต้นไม้เดี๋ยวเราก็มุงหลังคาให้เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นห้องพระนะคะ ฉะนั้นบ้านหลังนี้นะคะ จะรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเป็นแบบว่า อ่า ก่อ ก่อแล้วนะ เดิมๆที่เป็นห้องที่มีเดิมๆนะคะ อ่ะ มาดูต่อไปจะเห็นด้านบนไหมถ้าด้านบนนะคะ ก็จะเป็น จะเป็นอะไร เนี่ยค่ะ หลังคานะคะ แล้วมันจะมีพื้นที่โล่งๆอยู่นะ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมีการทำห้องเพิ่มนะคะ ขึ้นไปชั้นบนนะคะ แล้วจะมีการ ทำบันไดนะคะ ขึ้นจากด้านตรงนี้นะคะ ขึ้นไปด้านบน เพราะว่าเราต้องการทำห้องเพิ่มนี่นะคะ อีกนะคะ ฉะนั้นเดิมๆของเขาจะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำของเราจะเพิ่มเป็น สามห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำเหมือนเดิม เพราะว่าลูกค้าจะเป็นเจ้าเดิมที่ซื้อหลังที่ต่อจากหลังนี้ไปนะคะ อ่ะ แล้วก็จะเพิ่มห้องพระให้ แล้วก็จะมีการเพิ่มห้องที่เป็นห้องโถงตรงนี้ให้นะคะ ฉะนั้นห้องโถงเราก็จะมีทั้งสอง สองฝั่งนะคะ ฝั่งตรงนี้แล้วฝั่งตรงนู้นด้วยนะคะ นี่ มาดูระบบไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ ของเราก็จะมีการติดตั้งเบรกเกอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมนะคะ อันนี้คือใหม่ๆเลยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ นี่ นะ จะมีการเดินสายไฟร้อยท่อแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าตรงด้านบนนะ เขาจะเขียนว่าอะไรนะคะ อันนี้จะไปห้องโถง อันนี้จะไปสายไฟสายเมนสาย กราวนะคะ บอกหมดเลยนะคะ ฉะนั้น นะ เราก็สามารถทราบได้นะว่าสายไฟเส้นไหนไปห้องไหนนะคะ นี่จะมีการร้อยท่อให้หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะกัดสายไฟนะคะ ไม่กัดเพราะว่าร้อยท่อแล้วนะคะนี่ อ่ะมาดูห้องนี้ต่อเลยนะคะ นี่จะเป็นห้องห้องนอนห้องแรกที่อยู่ที่อยู่ด้านหน้านะคะ นี่จะเห็นว่ากระเบื้องหลุดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยมันหลุดลอกล่อนแบบนี้ ฉะนั้นเราก็จะลอกนะคะ ลอกออกใหม่หมดเลยนะคะ แล้วปูใหม่นะ ปูใหม่ ฝ้าทำใหม่ สีทาใหม่ค่ะ ระบบน้ำระบบไฟใหม่หมดทั้งหลังค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นห้องห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านนี้เราจะเอาออกนะคะ เพราะว่ามัน อาจจะเกะกะนะคะ เราก็จะย้ายไปไว้ข้างใน ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำแบบเดิมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะปูกระเบื้องด้านหน้าด้านล่างนะ สุวพันธ์นะ เราก็จะ เอาสุวพันธ์ออกหมดเลยนะคะ และก็กระเบื้องนะ เราก็ต้องต้องเอาออกและปูใหม่นะคะ ทั้งพื้นและผนัง ส่วนมาห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะจะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งมีสวิตช์ใส่ให้ใหม่หมดแล้ว อันนี้สวิตช์เดิมรูเดิมนะอันนี้ของเรารูใหม่นะคะ จะเห็นว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเห็นไหมนะใหม่ๆนะคะใหม่ๆเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะนี่ ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวของห้องครัวทำไมมีแดดรู้ไหมเพราะว่าอันเดิมของเดิมไม่ได้ มุงหลังคาค่ะทุกคน ของเดิมไม่ได้มุงหลังคาฉะนั้น นะคะ เราก็ต้องทำให้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนห้องครัวแล้วนะคะ ออกมาดูก่อน ห้องครัวอันเดิมเขาก็ยังไม่ได้เทพื้นนะ ของเราก็ต้องโอ้โห ต้องมุงหลังคาแล้วมุงหลังคาก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ก่อ อ่ะก่อนะคะ ก่อสี่ด้านสามด้านใช่ไหมด้านซ้าย ด้านหลังและด้านข้างนะคะ ก่อเสร็จปุ๊บอะไร ก่อเสร็จและก็ เทพื้นปูกระเบื้องค่ะปูกระเบื้องพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องผนังเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ นี่ ประมาณนี้แบบเดิมแล้วก็จะมีติดตั้งอะไร มีน้ำมีไฟเนาะห้องครัวก็ต้องมีน้ำมีไฟนะให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมนะคะแบบเดิมของเขานะคะ ตามนี้ นะใครสนใจหลังอื่นทักมานะคะ ตอนนี้เราอยู่โซนลำลูกกาค่ะ นะลำลูกกาคลองคลองเจ็ดนะคะ หลังนี้ขายไปแล้วใครสนใจหลังอื่นทักมาได้เลยของเราก็จะทำในโซนของธัญบุรีและลำลูกกาค่ะ อ่าณตอนนี้ที่มีนะคะก็จะมี อ่า ธัญบุรีคลองเจ็ดนะคะ แล้วก็ธัญบุรีคลองสิบสองนะคะ แล้วก็จะมีคลองหลวงนะคะ ตรง อ่าตรงแถวคลองสี่นะคะคลองสี่คลองหลวงนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน้างานกันอีกทีนึงนะคะ ว่าถ้าบ้านหลังนี้นะคะ รีโนเวทแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ต้องกดติดตามแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดเลย ว่า เอ้ย คลิปต่อไปนะคะ เราจะ หน้างานจะมีความคืบหน้าถึงไหนอะไรยังไงเนาะเหมือนแบบว่าดูละครนะคะ อ่ารอบนี้อ่ะแบบนี้นะคะ หลังจากนี้ก็เพิ่มพัฒนาความสวยขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการรีโนเวทบ้านนะคะ ที่ มีสภาพที่แบบเดิมๆธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นนางฟ้านะคะ ในในราคาที่สามารถจับต้องได้ กู้ธนาคารไม่ได้ก็สามารถผ่อนตรงกับทางบริษัทเราได้นะคะ โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ